สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำลิดรักต่างวัย
มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูเสฉวนสู่พ่อใหญ่กินนะคะ
เสฉวนอาหารจีน
แม่น
<laughs> เมนูของมักมินตาอีกแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
แม่น มาเพิ่มน้ำหนักก่อนเนาะแล้วจั่งค่อยว่าลดกันใหม่
เพิ่มน้ำหนัก อุปกรณ์เตรียมไว้เลยเด้
แม่น เส้นเสฉวนแล้วก็เต้าหู้ แล้วก็ตีนไก่แล้วก็อันหยังเกาะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาเนาะ
ชิ้นปลา
ก็แล้วส่วนนี้แล้วแต่
มีตีนไก่แล้ว
ผู้ใดสิใส่หยังก็ได้เนาะพี่น้องแม่น
ใส่หยังก็ได้
แล้วแต่ผู้มักอันนี้ก็ผักก็มีแต่ผักบุ้งเนาะเราใส่แต่ผักบุ้งมื้อนี้
ผัก อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งผักหอม
แม่น ผักบุ้งผักหอมบัวแล้วก็พร้อมเห็ด
เห็ดเข็ม
แล้วก็ อันนี้เราตำเครื่องมาเสริมเนาะ
ตำเครื่อง
ก็มีอันหัวสิไคร้แล้วก็ขิงแล้วก็หัวกระเทียมพริกเนาะเราจะมาผัดใส่นำกัน
เพิ่มความแล้วก็เครื่องปรุง
นี่ เครื่องปรุงเพิ่มความแซ่บเข้าไป
บานๆแล้วก็ มี
แจ่วปลา
แจ่วปลา
แม่น
นี่คือแจ่วปลาหนามาเบิ่งกันนะ
แม่น แม่นแจ่วปลาเราใส่แต่แจ่วปลา
ใส่แจ่วปลาอย่างเดียว
แม่นเราก็มาตำเครื่องอันนี้มาใส่เสริมบัดนี้เราก็มาเริ่มเฮ็ดเนาะเรามาคั่วแจ่วก่อน ก็แจ่วอันแจ่วปลา มาใส่แจ่วปลาก่อน มันก็แล้วแต่ผู้ลางคนเนาะลางคนก็ใส่สองอย่างเนาะแจ่วเนาะ ใส่ทั้งอันแจ่วอันหยังเกาะแจ่วยกโป้
แจ่วปลาแจ่วยกโปะ
แล้วก็มีแจ่วกุ้งบ่แล้วแต่ความมักความชอบ
โอ้ย
ความมักความชอบของผู้ลางคนเนาะ อันนี้เราก็มาใส่อันนี้
เจ้า ใส่เครื่องที่เขาตำ
มาผัด แม่น
โอ้เนี่ย
เอ้าบ่ทันฮอดใส่จามแล้ว
โอ้โห
นี่เครื่องมันก็ได้หลายเลยเดะ <coughs> โอ๊ย เอ้าผู้ใดบ่จามแล้วเป็นปอบบ่นี่บัดนี้ก็จามแล้ว
ผู้ใดบ่จำเป็นปอบ อันนี้มะขัวเครื่อง
<laughs> นี่ มาคั่วอันเครื่องปรุงของมันเนาะ
ห่อนได้ที่ละ
แม่น
โอ้ย
อันนี้เราคั่วหอมๆแล้วก็เราก็มาแบ่งครึ่งเนาะใส่เป็นสองส่วนแม่น
อ๋อแบ่งเครื่อง เฮ็ดเป็นสองหม้อ
แม่น
โอเค
เฮ็ดสองหม้อน้อยๆถ้าเราเฮ็ดหม้อเดียวมันหลาย
มันหล่น
มันล้นมันก็เลยบ่น่าแซ่บเนาะเราต้อง
กินบ่เบิดอีก
แม่นเราต้องเฮ็ด พอดี บัดนี้เราก็มาใส่ตีนไก่เนาะ ใส่ตีนไก่ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน
ผู้ไทยกับบ่ไหวเลยครับ โอ้
<laughs> พอดีเราเปิดพัดลมอันเป่านะ ข้อยจนแสบดังหมดมื้อนี้
<laughs> ฉุนมากครับฉุนมาก
ขอตัวไปเอาน้ำก่อนลืม มาใส่น้ำเนาะ
โอ้ผู้ใดบ่จำเป็นปอบอีหลีครับงาน
แซ่บดังมาเลย
กินมันแห้งมากครับ
บ่แห้งจังใดเฮาก็ อันพัดอันนี้มาใส่อีกเด้
ปาด
โอ้ย
เอารอน้ำเดือดเนาะ
แม่นรอน้ำเดือด มาพี่น้องอันน้ำฝนแล้วเกือบว่าฝนตกแล้ว
<laughs> ฟดแล้วฟดแล้ว
น้ำฝนแล้วเฮาก็มาใส่อัน เส้นกับเต้าหู้เนาะ นี่มันจะเป็นเส้นเสฉวนมันเป็นสีดำเนาะ
เส้นดำ
เส้นดำ
มันเส้นขาวมีบ่นี่
ๆเส้นขาวบ่มี
มีแต่เส้นสีดำๆเนาะ
แม่น เส้นดำๆนี่แหละจังแซ่บ
แล้วก็
ใส่เต้าหู้พร้อมกันเลย
เต้าหู้แผ่น
แม่นเต้าหู้แผ่น
เต้าหู้แผ่นน่ะมามันเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วมาสีก
แม่นมาฉีก อันนี้เราใส่อันลูกชิ้นปลาลงไปนำ
ใส่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาลักปลาลุม
แม่น แล้วก็ใส่เห็ด
ใส่เห็ดเข้าไปเลยเนาะ
แม่นใส่เห็ดพร้อมเลย เดี๋ยวจักหน่อยอันนี้สุกเราก็มาใส่อัน
ใส่ผัก
ใส่ผัก
ใส่
ผักยุบแล้วก็กินได้
ผัก ผักสลบหรือผักสลดบ่เพิ่นเอิ้นผักสลดบ่ผักสลบจบงานกินได้เนาะ
แม่น แม่น
ปิดฝาคือเก่าบ่บัดนี้
ปิดฝาคือเก่า
นี่ครับหน้าตา ผักยังบ่ได้ยุบ
มาเฮามาใส่ ผักบัดนี้เนาะ
ปาดกดเปะๆๆๆ
คือเป็นตาแซ่บแท้ว่า เสฉวนก็เป็นตาแซ่บคนก็เป็นตาแซ่บว่าซะ
แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อแม่นบ่น้อแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ครับนี่เนาะ
<laughs> คันบ่แซ่บใจก็บ่ติดว่าซั้น
โอ้มันก็ติดใจธรรมดาล่ะ
<laughs> เว้าหลงตัวเองว่าซั้นเดะเนาะบัดนี้เอามาใส่ผักบัดนี้
ใส่ผักบุ้งผักบุ้งกับผักหอม
แม่นเฮาบ่ใส่อัน ผักกาดขาวเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ซื้อผักกาดขาวมา
แม่น เฮามาเน้นแต่ผักบุ้งบำรุงตาก่อน บำรุงตาหวานตาส้มตาหวานก่อนเนาะ <laughs>
<laughs> มาเบิ่งว่าหม้อนี่แต่ว่าธรรมดาเฮากินเฮ็ดกินงวดก่อนหม้อเดียวมันก็พอเนาะ
แม่น
แล้วบาดอีกอันหนึ่งก็คือไปเฮ็ดกินรอบบ่าย
ยามเที่ยง ผักยุบก็กินได้แล้วนะคะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ผักหยบ ปิดอีกรอบหนึ่งผักหยบ มากินนำกันเด้อ
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มาพี่น้องสุกแล้วเฮาก็มาพร้อมกินแล้วเดะ สุกแล้วผักก็ยุบแล้วเนาะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บคักคักตีนบักใหญ่ๆอวบๆคือคนล้างคือล้างคนเนาะ
ปาด โอ้ย
<laughs> ลูกชิ้นปลาก็อวบๆคือขาคนเนาะแม่
ห่วยตายตาย
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้
มันบ่คือแนวอื่นแน่บ่
คืออยู่
อันใดคือแนวอื่น
อันเหมาะ อันนั้นแหละ
<laughs> หลุมๆมันบ่
แม่น
<laughs>
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ปาดเถอะ มาครับ
มาพี่น้องมากินเสฉวนนำกันนะคะ ของแซ่บเนาะ
ของแซ่บอาหารเมนูของโปรดของมินตา
ทั้งพ่อใหญ่พร้อม <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่นี่ มันก็แซ่บอยู่
พ่อใหญ่ก็แซ่บอยู่บ่
มี
ต้องถามมินตาก่อนว่าถามว่ามินตาพ่อใหญ่แซ่บบ่จั่งซี้นะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
<laughs> โอ้ <laughs> นี่ ที่อันนั้นโอ้ยเห็นน้องเหมยไหม เห็นน้องเหมยลูกสาวมินตาเป็นเห็นเหรอ
ดูดบ่ ดูดมัน
เพิ่นบวชเพิ่นว่าแซ่บแล้วแซ่บจังแล้ว
โอ้แซ่บคัก เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เจ้าเด้เจ้าดูดทุกเบิ่งนะ
ดูดบ่เป็นบ่ถนัดดูด
บ่ถนัดดูด
แม่น
เอ้า
ถนัดบายซื่อๆ
เอ้า <laughs> หมายถึงหยังเนี่ย
บายเสฉวนเฮ็ดเสฉวนนี่นะ
บ่
บายเส้นนี่
<laughs> ลูกชิ้นปลาหลุมนะครับ ผักบุ้ง
อืม
อันนี้ แผ่นเต้าหู้
แผ่นเต้าหู้
สิ่งองค์ประกอบเพิ่นเนาะครับ
อืม
แล้วก็มี เห็ดเข็ม
มามาพี่น้องแซ่บมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่ <laughs>
โอ้โห กินทีละหน่อยนะครับ
อืม
ฮ้อนๆอยู่ในฮ้อนๆในหม้อเลย กินเหมือนกับเฮากิน
แจ่วฮ้อน
บวกแจ่วฮ้อนสุกี้นะครับ ก็สุกี้ไทยนี่แหละนะครับ
แม่น
ก็สุกี้ ต้มสุกี้ต้มหยังนี่แหละ หม้อนี่มันออโต้นะครับ มันจะขึ้นเป็นออโต้
แม่น
ตัด
คักอยู่เดะ เนาะอยู่บ้านบ่เป็นจั่งซี้ ปิดแล้วก็คือปิดเลยบ่แม่นออโต้
อันนี้บำรุงสายตา เมนูเสฉวนเนี่ย เมนูเสฉวน หรือว่าอันพวกนี้ พี่น้องรู้บ่ว่ามันอยู่เมืองไทยมันหม่องแหล่งที่ซื้อหรือว่าหม่องซื้อมันอยู่ไส
บ่มีแต่ว่าอยู่ Lazada น่ะมีขาย เนาะ
ที่แน่ๆนั้นครับก็คือ ผมสังเกตอยู่ เนี่ย เป็นแจ่วเพิ่นเอิ้นแจ่วเนาะ
อืม
เพิ่นลาวเพิ่นจะเอิ้นแจ่ว พวกเขาถ้ามา
อันนี้เครื่องปรุง
เออ เป็นเครื่องปรุงของมันนั่นแหละนะครับ
เครื่อง แม่น
มันนี่มีกะ อัน
เครื่องปรุงปลามาล่า
แม่น เป็น ตระกูลมาล่ามาล่า นะครับ แต่ว่าอยู่ไทยบ่เห็นแบบนี้แต่ว่ามาล่ามีขายนะครับแต่ว่าเสฉวน
แต่อันนี้บ่เห็น
แจ่วเสฉวนนี่บ่มีขาย แล้วก็เส้นดำเนี่ยตัวเส้นดำ เส้นดำบ่เห็นนะครับแต่ว่าอยู่เมืองลาว ขอตั้งแต่ว่า ข้ามสะพานไปนะครับ ขอแต่ว่าข้ามสะพานข้าม ขัวไปฝั่งพุ่น มีตลอด ตามตลาดมีเกือบทุกร้านเนาะที่เป็นขายของเครื่องชำ
มีหมดทุกร้าน
มี
แต่ว่าตอนนั้นเราไปอันทางจังหวัดเลยอันบ่อแตนแก่นท้าวเนาะตลาดแก่นท้าว
แก่นเท้าก็หลาย
มีแต่ยกโป้แต่ว่าตัวนี้บ่มี
มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ
แม่น
เขาเจ้ารับไปเป็นล็อตเป็นล็อตล็อตขายเบิดแล้วผมซื้อใหม่ซื้อมาขายใหม่
แม่น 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 ก็ประมาณนั้นแหละ
กินไก่ กินไก่มันต้องไปแหนนะครับเดี๋ยวจะแหนที่หลัง
แม่น ยังร้อนอยู่ต้องตัก มาใส่ถ้วยให้มันเย็นก่อน
ทักมาใส่ถ้วยซะก่อนเนาะ
คันบ่ซั้นแห้นบ่ได้ มันจะอั่นปากสิโพงเดะ
ปากสิโพ่งคือมือโพ่งดีเนาะ
แม่น มือโพงยังบ่ทันแล้ว
<laughs> ปากโพ่งเติมดิ
ปากโพงอีกซั้นว่า เดี๋ยวก็กินนมก็บ่ได้เดะ
กินนม
อืม
บ่กินได้บ่นี่นม
ได้คือกันคันเจ้าบ่หิว <laughs>
<laughs> ใบซื่อๆก็ได้พอแล้วเนาะพี่น้อง
กินนมป่องแหน่
ว่า
แม่น
ดูดเลยบ่
แม่น
นึกว่านี่ดูดนมบ่มีน้ำ
บ่แล้ว บ่มีน้ำสิดูดเฮ็ดหยัง
<laughs> โอ้ ก็ดูดซุมื้ออยู่เด้
อืม
<laughs>
ต้องกินมีน้ำมันจั่งแซ่บตั่ว
พอใจหลาย มันแซ่บก็แซ่บคนละแบบ <laughs> บ่แซ่บมันก็ชื่นใจ <laughs> เด้เสียงมันดูดกันยังจูบๆอยู่เด้
อืม แซ่บแรงพี่น้อง เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง เนาะ กินเดือนละเทื่อ เดือนแล้วก็กินแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เรามาเปิดกินต้นเดือนเลยซะ
มันเป็นอาหารที่ ผมว่า ไขมันสูงอยู่นะครับ แคลอรี่สูงมาก
แม่น
เพิ่มแคลอรี่เพิ่มไขมันเพิ่มหยังคักๆ
เพิ่มแน่นอน แต่ว่าตัวนี้แจ่วปลานี่มันบ่มีไขมันหลาย
ก็เบิ่งตั้งแต่ เบื้องต้นคลิปนะครับที่เอาตัวแจ่วเนี่ยหรือว่าเครื่องปรุงมันนี่ลงในกระทะ
แม่น
โอ้ย ฉะนั้นปั้นพื้นนะครับ
แต่ว่าอันโตยกโป้หั้นเด้อ
คักกว่านี้
คักกว่านี้อีกก็เลยบ่ใส่นี่แหละ
จนเป็นวุ้นมันขาวๆ
แม่นก็เลยบ่ยอมใส่ก็มาใส่ที่ตัวนี้เราก็มาตำเครื่องปรุงมาใส่เพิ่มมันก็เลยแซ่บนะ
ตัวนี้ เฮาซื้อมาจาก จาก ชัยยะ
แม่น
ที่เจ้าถือมาตั้งแต่ขามมาตั้งแต่จะมาตั้งแต่หุ่นนะ
อืม
มันเป็นของแห้งนะครับผม
เป็นของแห้ง
เป็นของแห้งที่เก็บไว้ได้โดนนะครับ
ทั้งกินทั้งดูดหอยเด้อพี่น้อง
คักๆอ่ะ ส่วนพี่ส่วนน้องมากินแล้วก็เอาสำนิดก็
แม่นแต่ว่า
การกินยังจะดำเนินต่อไป แต่สำหรับคลิปก็คงจะไว้สำนีเนาะ
แม่น
มินตราสาวลาวรักต่างวัยพ่อพญายสำลิดรักต่างวัยนะครับ
แม่น
ในการใช้ชีวิต คู่รักไทยลาวนะครับรักต่างวัยไทยลาวนะครับ
อืม
ติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปต่อไปฝากเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ไปแล้วสวัสดีครับ
เอาไว้ส่ำนี้ สบายดี